สวัสดีครับ ผมเอก Ford Promotion ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมเดินทางมาจากปทุมธานีที่โชว์รูม Ford Auto Gallery เมื่อวานนะครับ วันนี้วันที่ 12 นะครับ พฤษภานะครับ อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ปั๊มปตทนะครับผม เนี่ยครับอยู่แถวข้างๆกับสนามบินเลยนะครับ เรามาส่งมอบรถลูกค้าตัว Ford Everest Titanium Plus นะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมตกแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้ผมใส่เป็นตัวกระจังหน้า ทรง Raptor นะครับ FORD แล้วก็โลโก้เนี่ย ของเดิมเนี่ยเป็นโครเมียม เราเบิกศูนย์เป็นของตัวสปอร์ตมาใช้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสีดำมันจะได้ดู match กัน แล้วก็ไฟ ติดตั้งเพิ่มเป็น LED สีขาว 3 จุด นี่ครับ ในตัวกระจังหน้านะครับ แล้วก็ยังใส่รายละเอียดตรงนี้ไปเนี่ยครับ ให้เป็นดูเหมือนแบบว่า เป็นแนวกากเพชร ครับผม แล้วก็ตัวชุดครอบไฟหน้า เป็นแบบดำด้าน แล้วก็ตัวโคมไฟเนี่ยครับ เราทำ custom นี่ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เป็นไฟหน้ามัสแตงแล้วก็มีวงแหวน ลูกแก้ว สามารถเลือกสีได้ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับว่าสนใจ ชอบแบบไหนนะครับ ด้านล่าง ไฟตัดหมอกนี่ครับ นี่เป็น LED นะครับ ตรงนี้ เราเปลี่ยนเป็น LED แล้วก็ตัวชายกันชนตรงเนี้ย จากเดิมๆจากโรงงานเนี่ยของเขามันจะเป็นสีบรอนซ์เงิน เราก็มาทำสีดำด้าน นี่ครับ ตอนเปิดไฟสวยนะครับ ทำงานไฟเลี้ยวก็ทำงานเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็นของ Fuel ขอบ 20 นะครับ ยาง BF คิ้วล้อแบบ 3 นิ้ว ดำด้านนะครับ ชุดครอบเป็นดำด้านเหมือนกันครอบทับโครเมียม เพื่อรักษาโครเมียมเดิมไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มือจับมือเปิดตรงเนี้ย ก็เป็นดำด้านหมด และสติกเกอร์หลังคาเป็นดำด้านนะครับ แต่ยังเว้นตัวคานหลังคาไว้ เพื่อที่จะให้รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นตัวคานหลังคา แล้วก็ match กับตัวบันได ฟิล์มที่ติดตั้งเป็นเซรามิกนะครับ แล้วก็ตัวท่อ HKS นี่ครับ ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามา ท่อ HKS เห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกด้านล่าง แล้วก็นี่ครับ ไฟท้าย GLC แบบ LED นี่ตรงนี้นะครับเป็นไฟวิ่ง แล้วก็ตัวคาดหลังแบบมีไฟ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะเปิดรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ตัวกันรอยจับท้าย แล้วก็ เสาฉลาม คันนี้ตัวคันนี้ราคา 1599 นะครับ แล้วก็ ราคาสีไปเป็นตัวสีขาวมุกแล้ว มันจะไม่เหมือนของ ตัวก่อน อันนี้เป็นขาวมุกนะครับ จะเพิ่ม 10,000 บาท ชายกันชนด้านหลังนี่เราก็ทำสีนะครับ เป็นดำด้าน นี่ครับวันนี้เดินทางมาไกลเลยนะครับมาเชียงใหม่เลยแต่ปกติก็เดินทางอยู่แล้วนะครับ ล้อแม็กฟูเอลนะครับของแท้นะครับ ช่วงนี้มีของปลอมระบาดเยอะนะครับดูให้ดีนะครับผม ก่อนที่ตัดสินใจซื้อนะครับ ยางด้วยนะครับคุณภาพยางสำคัญนะครับ อันนี้ยาง BF นะครับ คุณภาพยางก็สำคัญเพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นของเทียบของ Copy เนี่ย ทำลวดลายสวยงามเหมือนกันเลยแต่คุณภาพแตกต่างกันแน่นอนครับตรงนี้ นี่ Titanium Plus นะครับ ราคาจำหน่าย 1,599,000 แล้วก็ตัวพรมภายในเนี่ย เช่นเคยครับก็เป็นดำได้ดำนี่เราตัดเข้ารูปหมดส่วนมากมันจะเป็น ของที่ต้อง มีอยู่แล้วครับต้องทำให้อยู่ทุกคันอยู่แล้วครับนี่ตัวสครับเพจกันรอยนะครับตรงนี้ ให้แมทกันตรงนี้นะครับกล้องหน้าเดี๋ยวจะต้องย้ายไปไว้ด้านหน้านะครับตรงนี้ ร้านเปิดแล้วพอดีเลย ตอนนี้อยู่ประมาณ 7 โมงนะครับตอนเช้าตื่นมานัดลูกค้าไว้ตอน 10 โมงครับเจอกันที่สนามบินปกติแล้วจะส่งถึงบ้านอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับเราก็อาจจะลดการ ลงพื้นที่น้อยหน่อยนึงนะครับตรงนี้เราก็เจอสนามบินเสร็จปุ๊บรับมอบรถอธิบายตัวรถเสร็จก็ อาจจะต้อง ขึ้นเครื่องบินกลับเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวลองเปิดดีกว่า เปิดไฟหน่อย นี่ตัวภายในของตัว Titanium Plus นะครับ ลองเปิดไฟหน่อยครับตรงนี้ ด้านหน้าก่อนเลย เห็นไหมครับ วงแหวน นี่ครับวงแหวนดี daylight นะครับ ตัดหมอกด้านหน้าเห็นไหมครับ ไฟ LED 3 จุด เห็นไหมครับ daylight แล้วก็ตัวไฟท้าย นี่ครับไฟท้าย ปกติแล้วไฟท้ายเนี่ยมันไม่ได้กระพริบอย่างนี้นะครับมันเป็นเต็มๆนะครับแต่พอดีว่าด้วยเลนส์โทรศัพท์มันทำให้ดูกระพริบไฟด้านหลัง นี่ครับเดี๋ยวลองเปิดไฟเลี้ยวดู ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับอยากตกแต่งแบบนี้หรือว่าบางคนออกรถไปแล้ว ไม่มีที่ตกแต่งนี่ครับไฟเลี้ยวเห็นไหมครับ ออกรถไปแล้วไม่มีที่ตกแต่งอยากจะตกแต่งแบบนี้สไตล์เนี้ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นเรามีในราคาพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายคิ้วล้อล้อแม็กมีทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้พอเบรกก็จะกลายเป็นจะมีไฟคำว่าเอเวอเรสต์ขึ้น เนี่ยครับ ไฟเลี้ยว ก็อย่างแคมเปญคันนี้ก็ฟรีชุดแต่งทั้งหมดที่พูดมาครับ ตรงนี้ก็ฟรีให้หมดเลย ก็คือลูกค้าจ่ายเงินดาวน์ตามจริง ไม่ว่าจะผ่านกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 15 20 25 แล้วแต่ลูกค้าจะดาวน์นะครับ แต่ชุดแต่งเนี่ยเราฟรีให้อยู่แล้วครับ ในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ผมเอก Ford Promotion แล้วก็ ฝากด้วยนะครับ ก็ ติดตามกันก็คือตอนนี้ คลิปก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับ ก็ทีมงานก็ มีลงคลิปกันอย่างต่อเนื่องก็สามารถ ในฟอร์ดปทุมนะครับ มีหลายคนนะครับ ที่ทำคลิป ลงใน YouTube นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ ลูกค้าใหม่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ข้อมูลรถรายละเอียดการซื้อรถจัดไฟแนนซ์ ก็ยินดีครับตรงนี้ผมยินดีครับ เอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ เบอร์โทรผม 0859079990 นะครับ ลูกค้าที่มีรถแล้วอยากตกแต่งแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ในใต้คลิปนะครับ ก็เรื่องฟังก์ชันออปชันสามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยโดยตรงเลยนะครับ ตรงนี้บริการส่งทั่วประเทศอยู่แล้วครับ ไม่เคยเกี่ยงนะครับ จากที่ผ่านมาปีประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ที่ผมทำมาตรงนี้นะครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะครับออปชันชุดแต่งจัดเต็มนะครับ ที่เห็นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยแถมฟรีเลยนะครับ จ่ายเงินดาวน์อย่างเดียวนะครับ ทุกอย่างฟรีหมด นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ฟรีโทรมาหาผม ผมฟรีให้ครับ ใครเก็บเงินเพิ่มโทรมาสอบถามผมก่อนว่าอันนี้เก็บเงินเพิ่มสมเหตุสมผลไหม ก็เดี๋ยวเราช่วยกันครับตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งรถลูกค้าที่สนามบินนะครับ แล้วเดี๋ยวมีคันไหนมาจะ เอามารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ